วันนี้ผมก็จะมาแจกตังค่ายิงหัวฟรีไฟล์กันนะครับอันเราก็ไปที่การตอบสนองกันเลยนะครับมองรอบๆอบ 90, กก้องเล็ดดัตสโคบ2 87ป2ส7สโคบ4 96ลำากล้องสไนเปอร์83มองรอบมอง,องอิสระ0การควบคุมผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ปุ่มยิงในเกมของผมก็55กําลังพอดีเลยนะครับแล้วก็ DPI ประมาณ780ครับกําลังพอดีเลยกราฟิกก็จะประมาณนี้เลยนะครับกราฟิกงั้นเราก็ไปดูไฮไลท์โซนเฟียต้าของผมเลยนะครับ You rockin' chrome hard jeans and a Montclair jacket. She a god bitch, hella crazy, hella ratchet. Pullin' out chrome, I'm about to start a racket. Smokin' on this pressure, take me to a night shining. You rockin' chrome heart jeans and a Montclair jacket. She a god bitch, hella crazy, hella ratchet. Pullin' out the chrome, I'm about to start a racket. Smokin' on this pressure, send me to hey, eight, right. heart jeans and a night ถ้าอยากให้ผมแจกตังค่าอีกก็กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับ